สวัสดีค่ะ เยอรมันไทยอีสาน เรามาอ่านภาษาเยอรมันกัน Ich bin auf dem Stuhl gesessen. ฉันนั่งฉันนั่งอยู่บนเก้าอี้ Ich ฉัน bin ich bin ฉันคือ auf dem บน Stuhl คือเก้าอี้ gesessen ก็คือนั่งบนเก้าอี้ Ich bin auf dem Stuhl gesessen. ฉันนั่งบนเก้าอี้ เรามาดูอีกคำหนึ่ง Das das Buch ทำไมทำไมเราต้อง เราต้องถอยไปอีก Das Buch hat äh, auf dem auf dem Tisch dem Tisch auf dem Tisch gelegen gelegen. Das äh, das Buch hat auf dem Tisch gelegen. หนังสือเล่มนั้นวางอยู่บนโต๊ะ Das Buch หนังสือ hat มี auf dem บน Tisch โต๊ะ gelegen ก็คือวางอยู่ Das Buch hat auf dem Tisch gelegen. หนังสือเล่มนั้นวางอยู่บนโต๊ะ